สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gacha Ranger นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง อืม เล่นหลาย ไอ ดี ยังไงให้ทันนะฮะ โคลาโบใหม่นะฮะ อย่า อย่าใช้เมะ คือ ผมมองว่าโคลาโบเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ อย่างเช่นฟาแฝดคนพี่ ฮิกุราชิโทวะนะฮะ มีเพิ่มแร่สองหน่วยผมก็มองว่ามันโหดแล้วนะ อันนี้คือมีพลังชีวิตที่สูงสูงมากเลยนะฮะ แล้วก็พลังโจมตี อันนี้ไม่ค่อยสูง เป็นปกติอยู่แล้ว สายพลังนะฮะ เป็นธาตุน้ำ คล้ายๆดัดอะ พอมีสตันด้วยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ฟอร์แฟนของเซสึนะนะฮะ ผมก็มองว่าเป็นตัวเก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ มาตัวต่อไป ก็คือ โมโรฮะ อันนี้ผมว่าพอใช้ได้อยู่นะ เพราะ มันเป็นสายว่องไว แต่ว่า ผมผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เนาะ เพิ่มแร่หนึ่งหน่วย ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ น่าจะเป็นตัวกากแหละ ใช่ คือ มันก็ไม่ถึงกับกากนะฮะ ประมาณพอใช้ได้อะ เพราะว่าความสามารถไฮเปอร์ก็ดูไม่มีอะไรเลยนะฮะ มาดูที่โคลาโบเก่ากัน คือถ้าถามว่าอยากผมอยากเปิดตู้นี้ไหม ผมก็อยากเปิดนะฮะ เพราะอยากอยากอยากได้อิโนยาชะมาเก็บไว้อะ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า เพราะตัวมันเปราะบางแล้ว หรือถ้าผมสุ่มได้เร็วผมอาจจะ ไปสุ่มอีกครั้งนะฮะ เฮ้ยมันมีสองตู้ดิ แล้วมันจะแบ่งกันยังไง เดี๋ยวดูกัน มันคือสุ่มการันตี ตู้สองตู้เหรอ เฮ้ยมันมันแยกกันหรือเปล่า ถ้าเราสุ่มตู้ล่างก็จะไม่รวมกับตู้บนหรือยังไง เออ มันจะใช่ ใช่แหละ เนาะ ก็ อยากได้ตู้ไหนก็ลุยตู้นั้นเลยนะฮะ โอเค ก็มา พูดถึงเรื่อง จะเล่นหลาย ไอ ดียังไงให้ทันใช่ไหมฮะ คือ ผมมีอยู่สี่ ไอ ดี อ่ะ จะให้เล่นทั้งหมดก็ เสียเวลาไปเยอะนะฮะ อย่างภารกิจประจำวันเนี่ย ก็เสียไปแล้วหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะจะเล่นยังไง เออ เออ ถ้าเราไม่อยากเติมอ่ะ เราต้องมีหลาย ไอ ดี ใช่ป่ะ จะได้มี โคลาโบหรือว่าตัว แบบมาเล่น ทุกเดือนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า มันก็ต้องเสียเวลาในการ เล่นใช่ไหมฮะ ผมเลยแบบอยาก อยากมาแนะนำนะฮะ เพราะว่า ไอ ดี ของเนี้ยก็ สามารถอยู่อยู่ได้นะฮะ อยู่ได้แบบ อาจจะไม่ได้โตเร็วเท่า ไอ ดี ของคนที่ขยันเล่นนะฮะ แต่ก็สามารถอยู่ได้ทุกเดือนนะ ก็อยากมาแนะนำกันนะฮะ สิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำให้ทำก็คือภารกิจประจำวันนะฮะ แต่นี้คือ ผมจะทำแค่แบบ ไอ ดี หลักอะ ไอ ดี ที่เล่นบ่อยอะไรแบบนี้ หรือ ไอ ดี ที่สร้างมาแรกๆอะ มันจะมีผลต่อเรามากนะฮะ ในการเล่น ทำให้เราอยากเล่นมากขึ้นอะไรแบบนี้ เออ ผมก็มาเก็บภารกิจทุกวันนะฮะ แต่ว่า อย่างภารกิจอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ภารกิจพิเศษเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ คือมันจะรีทุกสัปดาห์ไง ก็ขี้เกียจเล่นนะฮะ ของ ของที่ได้ คือความจริงมัน มันได้ไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่เสียไปนะครับ ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้เล่นเลย อย่างกบฟ้าอย่างเงี้ย หาจากห้องทดลองก็ได้ คือแบบมันได้เยอะกว่าด้วยที่เดือนหนึ่ง จะมานั่งเก็บอะไรแบบเนี้ย เออ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นดีกว่านะฮะ ต่อไปนะครับคือ stage อันนี้คือจำเป็นมากนะครับ พี วี พี ปกติ คือถ้าผมจะเล่นประหยัดเวลาเนี่ย ผมชอบมาเล่นวันศุกร์กับเสาร์นะฮะ แต่ถ้าอยากขึ้นลีกที่สูงกว่านั้นนะ ผมจะเล่นประมาณวันพุธ มาเล่นตอนไหนบ้าง มาเล่นตอนเที่ยงกับตอนเย็นๆนะฮะ เพราะขนนกมันจะเติม ก็ประมาณวันละยี่สิบขนนกอะฮะ ได้สักประมาณเท่าไหร่เดียว โอ้ ประมาณหนึ่งพันเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจ ก็ คือมันเป็น stage ที่สำคัญมากนะฮะ แบบลีกประมาณเงินอะไรพวกเนี้ย คือผมปล่อยคูณสองไว้ได้เลยอะ ปล่อยเล่นแบบ auto click ไว้ได้เลยนะฮะ คือแบบมันไม่เหนื่อยอะ แล้วก็ประหยัดเวลาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค ก็ดูอย่างนี้นะ ทีม ทีมเราเหนือกว่าทีมเขายังชัดเจนเลยนะ แต่ เฮ้ย น่าจะได้ น่า น่าจะไหวรอบนี้ โอ้ ก็ปกติ ถ้า ถ้ามาเล่นวันเสาร์อะ แล้วคืออยู่ทองแดงเลยอะ ไม่น่าจะขึ้นทันนะ แบบคุณต้องการขึ้นทองหนึ่งอะ ถ้าทีมไม่ดีจริง ขึ้นยาก ขึ้นยาก แบบทีมแบบเนี้ย แล้ว มาเล่นแค่สองชั่วโมงอะ ก็เล่นไม่ทันใช่ปะ ก็ ถ้าจะให้แนะนำก็เล่นตั้งแต่วันศุกร์ไปเลยนะฮะ มาเล่นทีละนิดนึง แบบทีละชั่วโมง วันละชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย ได้อยู่ หรือบางทีผมอาจจะซื้อขนนกนะฮะ ซื้อ มันได้กี่ขนนก ซื้อยี่สิบขนนกอะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ลืมกด อะไรเนี่ย โอ้ โอเค ผมลืมดูเกียร์อะไรเนี่ย เกียร์ หกดาวผมว่ามันค่อนข้างที่จะธรรมดานะฮะ ถ้าจะใช้ได้อะเหรอ อันนี้มีใช้ skill ต้านความมึนงง มึนมึนงงนะฮะ อ๋อมีมีชิ้นนี้พอใช้ได้อยู่ กระดูกบินของ ฮิซุยนะฮะ พลังโจมตีกายแต่ความแม่นยำระยะโจมตี เกียร์เจ็ดดาวก็ ผมว่ามันธรรมดานะฮะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับโคลาโบนอื่นเลย ก็คือถ้าอยากได้เกียร์เจ็ดดาวก็สุ่มนะฮะ อะไรเนี่ย ดาบมีอัตรา อัตราการติดคีย์ด้วยเหรอ สมัยนี้ยังมีอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห นะ แนะนำให้สุ่มตัวดีกว่านะฮะ เกียร์ถ้าอยากได้ก็สุ่ม แต่มันก็น่าจะออกยากเหมือนกับโคลาโบนอื่นนะนะฮะ ก็เดี๋ยว ลองไปลง พี วี พี ดูนะฮะ ก็คือวันนี้วันพฤหัสถ้าลง ลงไป คือผมหวังขึ้นทอง ทองสองอะ แต่มันน่าจะยากแล้วไอดีนี้ เพราะผมมาเล่นช้าไป นะฮะ ได้เลย คัมภีร์ อ้าว กล่องหมดละ โอเค ไปดู ถ้า stage พิเศษนะ ผม เคลียร์ไม่ค่อยบ่อยอะ ก็คือแบบ ไอ ดี คือผมจะชอบมาเคลียร์ ไอ ดี รองมากกว่านะฮะ เพราะว่ามัน เลเวลจะได้ขึ้นตาม ไอ ดี หลักทัน ไอ ดี หลักก็ปล่อยมันไป แต่ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ย แนะนำให้เล่น สี่ห้าหก เอาแบบทุกด่านเลยนะฮะ stage พิเศษ มันจะช่วยเอาเวลได้ไว แล้วก็ ซื้อกระป๋องเลยก็ดี วันวันหนึ่งผมก็ เล่นเล่นอยู่แค่เนี้ย เพราะว่า ไอ้หนึ่ง ไอ ดี อะ ถ้าจะเล่นทุกอย่างอะ มันเกือบหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วฮะ นอกจากว่าคุณจะเปิดไว้หลายเครื่องพร้อมกันก็ เรื่องของคุณ นะฮะ เดี๋ยวไปดูพี่พี่ คือ ผมว่านะ โคลาโบรอบนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลย แต่ทำไมผมไม่อยากสุ่มก็ไม่รู้นะ ผมอยาก อยากได้ตู้เก่าอะ เพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะชอบอินุยาชามาก แต่แต่ถ้าใครอยากได้แบบเอาตัวมาเสริมทีมไงผมก็แนะนำ ตู้ตัวใหม่นะฮะ ไม่แนะนำให้เปิดตัวเก่าแล้ว อินุยาชาแบบเนี้ย ธาตุไม้ในเกมก็เยอะแหละ จะไปสู้กับใคร จระเข้ก็แพ้นะฮะ คาโงเมะ คาโงเมะ ยิงไม่ทะลุอมตะตัวเปราะบางนะฮะ แต่ถ้าใครแบบ ชอบโคลาโบนี้จริงๆผม มันมันก็ค่อนข้างที่น่าสุ่มนะฮะน่าเก็บสะสมเอาไว้ เพราะอนาคตก็ไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้คือมาครั้งที่สองนะฮะ ก็คือแบบเฮ้ย คือมาได้ไงวะ ก็เข้าใจนะ ว่ามัน มันยากนะที่จะเอากลับมา ผมผมชอบนะจริงเพราะคางโงเมะผมยังไม่ให้เปิดเลย ก็มี stage stage ตัวใน stage จุติอะไปเก็บได้ใน stage พิเศษนะฮะ ผมก็เก็บมาแล้วประมาณสิบตัวเออ คือ แต่ถ้าโคลาโบที่ผมอยากให้กลับมาในอนาคตนะฮะ ผมอยากได้อันนี้มากกว่าไอ อีวาเกเลียนอะ ผม ค่อนค่อนข้างที่จะชอบเรื่องนี้มากกับเมเรโอดัสนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เมเรโอดัสเจ็ดบาปผมอยากให้กลับมามาก โคนี่โคนี่สล็อตที่ผมใช้อยู่เนี่ยมัน จะเรียกยังไงดีผมใช้มาเนี่ย ค่อนค่อนข้างที่จะใช้ดีแต่ว่า ติดตรงทีมผมยังไม่แข็งแกร่งเนี่ยแหละ แล้วก็เพิ่งบวกไปแค่บวกหกเองนะฮะ เอเลนเอเลนยังเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่ คือ ใช้ได้ครับมันมันเก่งธรรมดามันไม่ได้แบกทีมมาก แต่ได้ใช้ในลีกพวกนี้ก็สบายครับ ดูดิผมนั่งกดคูณสองสบายเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองมาเล่น stage วิ่งก่อนฮะ อ้าวยังไม่ได้จัดทีม อ่าจัดแบบ auto ไปเลยดีกว่าขี้เกียจละ ก็แบบ ถ้าไม่ได้ต้องการคะแนนเยอะมากก็จัดให้มันจัดแบบ auto ไปเลยนะ โอเค ตัวก็มีแค่นี้นะโอ้โห แต่ถ้า ผมขยันเล่นนะครับผมว่าตอนเนี้ย โคลโบทุกตัวที่มีน่าจะ max ไปหมดแล้วเพราะว่า เก็บจาก หอคอยหอคอย หอคอยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เมื่อก่อนเนี่ยชอบ แต่ตอนนี้มันไม่รีมันก็เปลืองทรัพยากรในโทรศัพท์ในคอมผมอีก อ่ะ ต่อไปก็ต่อไปก็คือห้องทดลองนะฮะ ห้องทดลองเดือนหนึ่งน่าจะได้ประมาณ ห้าตัวนะฮะจาก เพชรเพชรสีอะไรสีสีฟ้า นะฮะเพชรสีม่วงก็ได้ได้มาสี่ตัวถ้าโชคดีรีเจอนะมันมันได้อยู่แล้วสี่ตัว รวมกันก็เป็น เก้าตัวเลยนะฮะ อันนี้คือถ้าขยันเล่นนะถ้าไม่ขยันเล่นผมก็ รอแจกอะเกมแจกก็เยอะอยู่นะฮะ แล้วถ้าดีสร้างใหม่เนี่ย stage หลักก็ โอ้โห เกือบจะปั้น max ได้เลยอะจริง แต้ม stat วิ่งนะครับผม เอาจริง ผมสามารถวิ่ง เอากบฟ้าได้นะ แต่ผมไม่เอา เพราะว่ามัน <laughs> ก็ดูดิไม่ไม่คุ้มเลยอะเอากบฟ้าแล้วต้องเสียแบต เสียเวลา ไปกดดูอะ เออ ถ้าจะวิ่งผม ผมก็คงวางแผนวิ่งเอาเกียร์ไปเลยนะ แต่มันยาก ยากมาก ถ้าทำตอนนี้นะฮะ คือยากอะ วิ่งเอาเกียร์ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แค่มาแชร์ วิธีเล่นของผมในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันกับเกมนี้นะฮะ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ